สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้มี 3 ประเด็นแรงที่แฟนบอลต้องรู้ 1. U23 ชิงแชมป์เอเชียใกล้เตะแล้ว แต่บรรยากาศเงียบผิดปกติ ทีมชาติไทยเหมือนยังไม่พร้อมจะไปสู้จริง 2. อุซเบกิสถาน ไปบอลโลกครั้งแรก ไม่ใช่เพราะฟลุก ไม่ใช่เพราะดวง แต่เพราะโครงการระดับชาติที่ทำต่อเนื่องเป็น 10 ปี 3. ตำนานค่าเหนื่อยไทยลีกจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครเท่าเดียโก้ ลุยส์ซานโต ทั้งหมดนี้ครับ อยู่ในคลิปนี้ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เงียบจนช็อก U23 ชิงแชมป์เอเชียกำลังจะเตะ แต่ทีมชาติไทยเหมือนไม่ได้เตรียมจะไปสู้ อีกไม่กี่วันนะครับ U23 ชิงแชมป์เอเชียจะเปิดฉากแล้ว แต่ถามจริงนะครับ มีแฟนบอลกี่คนที่รู้ว่าใกล้แข่ง มีแฟนบอลกี่คนที่รู้ว่าทีมชาติชุดนี้ขาดแกนหลักยับเยิน กระแสเงียบ บรรยากาศเงียบ เหมือนบอลที่เตะให้มันผ่านๆไป ความจริงต้องพูดตรงๆนะครับ ทีมชาติไทย U23 ชุดลุยเอเชียครั้งนี้ ขาดผู้เล่นแกนหลักหลายตำแหน่งนะครับ โดยเฉพาะแดนหน้าที่ไม่มีชื่อยศกรบุรพา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับ แม้แต่ AFC ยังยกให้เขาเป็นนักเตะน่าจับตามอง แต่สุดท้ายนะครับไม่ได้ไปเพราะสโมสรไม่ปล่อย ผมพูดมาตลอดเลยนะครับ และยังยืนยันเหมือนเดิมครับ ถ้ามองในรุ่นอายุนี้ยังไม่มีใครโดดเด่นกว่ายศกรบุรพา ใช่ครับ ฟุตบอลเล่นเป็นทีม แต่ทีมที่ไม่มีตัวจบสกอร์ มันเหมือนคนที่ขาดใจ กองหน้าแบบยศกรนะครับ ไม่ใช่แค่ยิงประตู แต่คือความหวังและความกดดันที่ส่งไปถึงแนวรับคู่แข่ง และจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ ในวันนี้ทีมชาติไทย U23 ไม่ได้ขาดแค่คน แต่ขาดคุณภาพบวกกับความพร้อม คาดการณ์นะครับ ไปเอเชียรอบนี้เราอาจจะได้เห็นเด็กสู้ เด็กวิ่ง เด็กพยายาม แต่ถ้าผลไม่เป็นใจนะครับ อย่าเพิ่งโทษนักเตะเลยนะครับ เพราะสัจธรรมของกีฬาทุกชนิดคือ ทีมที่มีความพร้อมมากกว่า เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ และทีมชาติไทยชุดนี้ครับ ต้องยอมรับครับว่าความพร้อมเป็นรองตั้งแต่ยังไม่ทันเตะ และแฟนๆล่ะครับคิดว่าถ้าจะเอาบอลลีกเป็นหลัก เราควรยกเลิกทีมชาติไทยเลยไหม หรือถ้าจะเอาทีมชาติให้ก้าวหน้าทำไมเราไม่จัดระบบลีกให้เอื้อต่อทีมชาติเหมือนที่เวียดนามทำนักเตะเขาได้อยู่กับทีมชาติ แต่ของเราส่งมาแบบสภาพไม่เต็ม เหมือนข้าวเกรียบอากาศ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ฟุตบอลไทยจะเลิกคิดสั้น แล้วหันมาทำทีมแบบเป็นระบบ เหมือนที่โรงเรียนอย่างหมอนทองวิทยาเขาทำกัน คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับไม่ใช่ปาฏิหาริย์อุซเบกิสถานไปบอลโลกเพราะโครงการไม่ใช่เพราะดวงหลายคนอาจจะคิดว่าอุซเบกิสถานครับไปฟุตบอลโลกเพราะเจเนเรชั่นทองแต่ผมบอกให้ตรงนี้เลยครับว่ามันไม่ใช่นี่คือผลลัพธ์ของการวางแผนยาวนะครับคิดเป็นระบบและเอาจริงทั้งประเทศหลังผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับสหพันธ์ฟุตบอลอุซเบกิสถานตัดสินใจหรือระบบฟุตบอลทั้งประเทศตั้งแต่ปี 2027 เป้าหมายชัดเจนมากครับว่าต้องไปฟุตบอลโลก 2026 สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆครับแต่เป็น checklist ที่ทำได้จริงติด top 50 โลกก่อนปี 2030 ดันทีมเยาวชนให้เป็นขาประจำบนเวทีเอเชียและโลกยกระดับลีกอาชีพถึงดิวิชั่น 3 ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานฟุตบอลทั่วประเทศเปิดศูนย์ฝึกระดับชาติบวกกับดึงโค้ชนานาชาติผลลัพธ์ไม่ได้โกหกเลยครับวันนี้นักเตะอุซเบกิสถานไม่ได้แค่เล่นในลีกบ้านของตัวเองแต่ไปอยู่ในซีรีเอพรีเมียร์ลีกไฮไลท์คืออับดูโคดีคูซานอฟเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกครับแต่มันคือระบบที่ปั้นนักเตะให้พร้อมออกนอกประเทศและรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครับอุซเบกิสถานนะครับทำแต้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติก่อนตีตั๋วไปบอลโลกครั้งแรกแบบสง่างามไม่มีข้อกังขาครับคาดการณ์นะครับหลังจากนี้ไปอุซเบกิสถานจะไม่ใช่ทีมม้ามืดอีกต่อไปแต่จะเป็นทีมระดับกลางของโลกทีมที่เยาวชนไหลขึ้นชุดใหญ่แบบไม่มีสะดุดทีมที่ไม่ต้องลุ้นด้วยดวงแต่ลุ้นด้วยความพร้อมและถ้าระบบนี้ยังเดินต่อฟุตบอลโลกครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับและแฟนๆล่ะครับคิดว่าอุซเบกิสถานทำได้เพราะการรื้อทั้งระบบและฟุตบอลไทยกล้าพอไหมเราจะยังหวังกับนักเตะเก่งเป็นรายคนหรือถึงเวลาต้องมีโครงการระดับชาติแบบนี้จริงๆเพราะบอลโลกไม่รอใครและมันไม่เคยมาจากความบังเอิญคอมเมนต์มาคุยกันครับ ไม่มีใครเท่าผมเปิดตำนานค่าเหนื่อยไทยลีกดิเอโก้ยังยืนหนึ่งแม้เวลาจะผ่านไปรู้หรือไม่ครับต่อให้ไทยลีกเปลี่ยนยุคต่อให้ค่าเหนื่อยนักเตะพุ่งขึ้นแค่ไหนมีคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครล้มสถิติได้ครับคนนั้นก็คือดิเอโก้ ลุยซานโตถ้าณปัจจุบันนะครับนักเตะค่าเหนื่อยสูงสุดในไทยลีกก็คือกิโยเม่ บิโซลี่รับกับบุรีรัมย์นะครับค่าเหนื่อย3ล้านบาทต่อเดือนอันดับ2คือชนาธิป สงกระสินครับรับกับ BG ปทุมค่าเหนื่อย1,800,000 บาทต่อเดือนต่างกันเกือบเท่าตัวครับแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่สถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับย้อนกลับไปฤดูกาล 2020 นะครับตอนที่ดิเอโก้ ลุยซานโตย้ายมาเล่นให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดตัวเลขที่วงการสะเทือนก็คือ3,300,000 บาทนะครับต่อเดือนนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ไทยลีกนะครับที่รับค่าเหนื่อยเกิน3ล้านบาทต่อเดือนและที่สำคัญก็คือนะครับผ่านมาแล้วหลายปี ยังไม่มีใครได้แตะตัวเลขนี้อีกเลย คาดการณ์นะครับ ถ้าไทยลีกยังคุมงบ ถ้าสโมสรยังคิดเรื่องความยั่งยืนมากขึ้น สถิติของเดียโก้นะครับจะอยู่ยาว ไม่ใช่ปี 2 ปี แต่อาจจะเป็นตำนานตลอดกาลของลีกนะครับ เว้นแต่จะมีใครกล้าทุ่มแบบเอาแชมป์มาแลกทุกอย่างอีกครั้ง และแฟนๆล่ะครับคิดว่าค่าเหนื่อย 3.3 ล้านบาทต่อเดือนของเดียโก้คุ้มค่าหรือแพงไป และถ้าวันหนึ่งนะครับนักเตะไทยได้มากกว่านี้จริงๆ คุณอยากให้เป็นซูเปอร์สตาร์ต่างชาติ หรือว่าแข้งระดับไอคอนของลีก คอมเมนต์มาคุยกันครับ โค้ชหมีเตรียมเปิดตัวคุมฟุตซอลทีมชาติไทยในวันจันทร์นี้ครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมเปิดตัวเฮดโค้ชฟุตซอลชายทีมชาติไทยคนใหม่ในวันจันทร์ที่ 5 มกราคมนี้ครับ โดยมีรายงานว่าโค้ชหมีรักพลนะครับสายเนตรงามกุนซือชาวไทยนะครับที่เพิ่งพามาเลเซียชุดใหญ่คว้าเหรียญทองแดงซีเกม 2025 และ U19 คว้าอันดับ 3 ชิงแชมป์อาเซียน 2025 นะครับมาคุมทัพโตเล็กช้างศึกแทนมิเกลโรดิโกที่ประกาศอำลาทีมชาติไปนะครับหลังจบซีเกม 2025 ซึ่งทำได้เพียงคว้าเหรียญเงินเท่านั้น ที่ผ่านมาครับโค้ชหมีเคยคุมบลูเวฟชลบุรีคว้าแชมป์สโมสรเอเชียรวมถึงพาทีมแบล็กสตีลนะครับของอินโดนีเซียคว้าแชมป์สโมสรอาเซียนและแชมป์ลีกอย่างละหนึ่งสมัยอีกด้วย โปรแกรมถัดไปของฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับโดยอยู่กลุ่ม B ร่วมกับเวียดนาม คูเวต และเลบานอน แข่งขันระหว่างวันที่ 27 มกราคมนะครับถึง 7 กุมภาพันธ์นี้ เรามาปิดท้ายกันที่นครศรีปิดดิว มุสตาฟา อามินี เสริมแกร่งแดนกลาง ทัพมังกรแดนใต้นะครับปิดดิวมิดฟิลด์ชาวออสเตรเลียมาช่วยทีมลุยลีกรองช่วยเลข 2 นะครับ นครศรียูไนเต็ดนะครับประกาศคว้าตัวโมฟตาฟา อามินีนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติออสเตรเลียมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เพื่อเตรียมลุยศึก BYD C5 ลีก 2 ฤดูกาล 2025 เลข 2 นี้ครับ โดยแข้งในวัย 32 ปีนะครับ มีประสบการณ์ค้าแข้งมาอย่างโชกโชน ทั้งบรูเซียดอร์ทมุนด์ FC ทเวนเต้ AGF อาร์ฮุส รวมถึงยังเคยติดทีมชาติออสเตรเลียทั้งชุดเยาวชนและชุดใหญ่ นอกจากนี้ครับ การมาร่วมทีมนครศรียูไนเต็ดของมุตตาฟา อามานีนะครับในครั้งนี้นับเป็นการลงเล่นในฟุตบอลอาชีพที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกอีกด้วย แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ